สวัสดีครับ มาพบกับ SePlayGamer กันนะครับวันนี้ วันนี้ก็เปิดเกมมาแล้วก็เห็นอะไรใหม่ๆ ก็เลยแวะเข้ามาอัดคลิปนะครับเพื่อนๆนะ นี่ ทางฝั่งนี้นะครับ เพื่อนจะเห็นนะ ขึ้นมาเลยนี่มีคำว่าใหม่เลยเห็นไหม Jungle Event อ่าลองคลิกเข้าไปดูนี่ครับเพื่อนๆนี่เขาก็จะมีของรางวัลมาให้นะ ก็คือต้องจับปลาตรงเนี้ยนี่ปลา fish bone เนี่ยปลากระดูกครับอ๋อแต่นี้อันนี้คือซื้อได้ นี่นะ แต่ถ้าเราจับเองก็คงจะประมาณนี้เพื่อนๆสองร้อยตัวห้าร้อยตัวหนึ่งพันสองพันสี่พันห้าพันอะไรเงี้ยก็จะได้รับของรางวัลไปเรื่อยอันนี้มันคลิกดูไม่ได้นะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้มีเบ็ดนะอีเวนต์ก็มี jungle event เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะ ประมาณนี้นะเพื่อน แล้วก็อันนึงที่เราเห็นนะ นี่เลย ทุ่นนั้นเพื่อนนะอันนี้เราเหมาไปเกือบหมดแล้วแหละ ซื้อหลายอันแล้ว นี่ที่เพิ่งซื้อไปนะ ราคาสามล้านสามล้านเจ็ดหรือสามล้านห้าสามล้านเจ็ดนี่มีมาใหม่ครับ นี่สี่ล้าน นี่ เพิ่ม luck สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อะไรอะ Fairy Dust Mutation อันนี้คืออ่าการกลายพันธุ์นะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์น่าคูณสองจุดสี่นี่นะครับ มีตัวนี้มาเพิ่มนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่าไปดูกัน อ่านี้อันนี้เปลี่ยนมาเป็นการบังคับแบบ แบบคลิกเมาส์นะครับ นี่เพื่อนเห็นไหม นี่มีเรือ เรือลำใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ นี่เรือเรือเรือโหนี่ เรือชาร์กี้ใช่ไหมอ่านนี้ไหมชาร์กี้เนี่ยคือเขาเป็นเหมือนปลาฉลามนั่นเนี่ย shark ใช่ไหมโหนี่อัตราเร่ง เก้าร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห top speed สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่งได้สามคนนะ โอ้โห ก็คือถ้าถ้าซื้อก็นี่ประมาณนี้เลยเพื่อนสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะนี่เร็วมาก เดี๋ยวแล้วก็เรานี่เราไปเจอไอ้นี่มาไม่รู้ ไม่รู้ใหม่หรือเก่านะ แต่ว่าที่เราไม่ค่อยได้แวะมาตรงตรงที่เรือของพ่อค้านะ นี่ ก็มีตรงนี้มานะกับดัก แปดล้าน แปดจุดสองล้าน แล้วก็นี่ หนอนราชวงศ์ สี่ร้อย สี่แสนนะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นี่ มันคืออะไรอ่ะเพื่อน คืออะไรอ่ะ ลองไหม อ่ะลองซื้อดูแล้วกัน เพราะว่าเรามีอยู่ สองล้านห้านะ นี่เราฟาร์มมา ลองดูแล้วกัน คืออะไรอ่ะ คือ คือทุ่นไหม หรือคืออะไรไอเทมอะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะลองดู ซื้อเลย อ้าว ดูสิ คืออะไรเอ่ย ไอเทม อ๋อ นี่คือทุ่นจริง อ๋อ นี่ บวกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เพิ่มการกลายพันธุ์ หนึ่งจุดสาม โอเค ก็ อ้าว แต่อันนี้เรา การกลายพันธุ์เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราใช้ อ่ะ ซื้อแล้วก็ใช้หน่อยแล้วกัน ไหนเป็นยังไง อืม อ่ะ ตกตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ตกตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ตรงนี้เลย อ่ะเนี่ย เริ่มตกนะ ตัวแรกมา โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราก็ จะ ตกปลาออโต้ไว้เรื่อยๆแล้วกัน แล้วค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะ โอเคเพื่อน เราก็จะปล่อยไป เอ เอฟ เค ไปก่อน เพื่อนนี่ระหว่างที่เราปล่อยออโต้ตกปลาไปนะเรามาสำรวจ นี่เหมือนจะมีเกาะเพิ่มขึ้นมานะเพื่อน มีสามเกาะนะเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะ สามเกาะเนี่ย ไม่รู้อยู่ที่ไหน อ่ะเดี๋ยวลองไปไปหากันดีกว่า อ่า ลองไปดูกันดีกว่าว่า จะมีเกาะอยู่ที่ไหนบ้าง เฮ้ยตกตกตก คือเรายังไม่ค่อยชินนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้คือใช้ใช้แบบใช้แบบเมาส์จิ้มไปอ่ะใช้แบบเมาส์คลิกไปอ่ะ ไม่จะอาจจะงงๆหน่อย อ่านี่ เราไปสำรวจกัน โอ้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เกาะแรกเพื่อนๆ อะไรเนี่ย Ancient Jungle เหรอ โอ้นี่นี่พาเพื่อนมาสำรวจเลยนะวันนี้ เกาะไม้ดูเกาะไม้กัน อ่าเดี๋ยวเราไปจอด เทียบท่าเลย เออสโลอ่าเบรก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  อ่าใส่ชุด อ่าเดี๋ยวขอเทปจอยแป๊บนึง นะ อ่า มีอะไรบ้าง อ๋อเขาบอกว่านี่มีปลา นี่มีปลา limited อยู่นะเนี่ยโอ้มันเป็นเหมือนจระเข้นะ ปลาในตำนานนะ นี่เป็นจระเข้นะ เรามาดูกัน อ๋อ นี่ Jungle Event โอ้นี่มีเรือ Complete Event นี่ได้เรือนะเพื่อน นี่ มันมีอะไร อ๋อ นี่ก็คืออันที่เราดูไปแล้วนะ ที่ภารกิจที่ขึ้นที่มุมขวาของจอนะ อ๋อ นี่คือเขาขายนะเพื่อน เราใส่ชุดดำน้ำไว้หน่อย เอามาสำรวจกันเลยเพื่อน นี่ นี่โอ้โหปลาใหม่เหรอเนี่ย มีคนเขาตกกันเรานะ อ่ะเราก็ พูดแล้วเราก็ตกไปด้วยเลย แป๊บหนึ่ง นี่เป็นปลาใหม่นะเพื่อนนะ นี่เกาะนี้เลยที่เราเจอ อือโอ้โห นี่ โอ้โห เจอ นี่จับได้งูนะ Water Snake นะ งูน้ำนะ นี่งูนะ นี่ปลาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อนดีกว่า สวยงามเพื่อน อ่าทำสวยนะ ทำดู ดูแบบ อ่าอลังการ ดูลึกลับดีนะ โห นี่ต้อง ต้องเพิ่มอะไรเนี่ย Find the river to open temple ผมมีวิหารเลยนะ เราต้อง หาทางที่จะเปิดใช่ไหม อ่าเพื่อนๆ นี่นะ หลังจากที่เราไป เมื่อกี้ได้ไปสำรวจ เกาะใหม่มาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะ นี่ เราก็ไปหา ข้อมูลมาบ้างนิดหน่อย อ่ะ นี่นะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าได้เนี่ย เราต้องไปหา คันโยกนะ ไว้สำหรับเปิด อ่า ตรงนี้เราต้องไปหาคันโยกไว้สำหรับเปิดนะเพื่อนนะ ส่วนข้างบน ข้างบนวิหารตรงนี้เนี่ย เขาจะมีไว้สำหรับ ให้เราทำอ่าไอตัวหิน อะไรอะ Transcend Stone นั้นเพื่อน ก็คือเราต้องใช้ปลา ปลาระดับ Secret เลย เนี่ย เขาจะเขาจะเขาจะบอกเลยนะนี่ เราจะต้อง sacrifice a secret secret fish นะ นี่ เพื่อที่จะจะได้หนึ่ง Transcend Stone เนี่ย Transcend Stone นี่ก็คืออะไร ก็คือจะสามารถทำให้เรา enchant enchant เบ็ดได้ double อ่ะ เนี่ยถ้าเราจะทำนะ เราก็ต้องการถือปลาที่เป็น Secret Fish นะ แต่ว่า ไอ้ Secret Fish ที่ผมมีนะ ไอ้ที่เรามีนะ นี่มีอันเดียว เราก็ไม่อยากจะเสียมันไปตัวนี้ เราก็เก็บไว้ก่อนเราคงต้องไปตกใหม่นะ ก็ น่าจะยากพอสมควร อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้จุดนี้กันเพื่อน นี่ ถ้าเปิดเรดาร์นะ เราจะเห็นนี่ เราจะเห็นที่ที่จุดตกปลาสีเหลืองนี้นะ ที่เป็น ที่เป็นเรดาร์ขึ้น อันนี้เราค่อยๆโดดลง อ่านี่ นี่เพื่อน นี่คือคันโยกที่เขาบอกว่า นี่ไง อันนี้คือคันโยกนี่ไงเพื่อนนี่ไง นี่คือคันโยกที่จะเปิดประตูวิหารนะ อ้าว แต่ว่าเขาบอกว่าให้วางตัวเนี้ย เนี่ย August Diamond เนี่ยก็คือว่าเราต้องมาตกอะนะ เราต้องมาตกให้ได้อะ เป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปดูสิ เออไม่มีในนี้นะ อาจจะเป็นไอเทมนะเพื่อน ก็คือ ก็คือเขาต้องการตรงนี้ อ๋อ นี่นี่นี่ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ แล้วก็ เอามาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะสามารถเปิดประตูได้นะเพื่อนนะ อ่า ส่วน ส่วนมาทางนี้ ถ้าเราเดินต่อมาทางนี้เนี่ย เราจะเห็นประตูวิหารอีกที่หนึ่ง นี่นะเพื่อน ตอนนี้ประตูปิดอยู่นะ นี่มองดูนะเพื่อนเนี่ยประตูปิดอยู่นะเนี่ย อ่าเปิดพอดีเลย เปิดเพราะอะไร นี่ ประตูเปิดเพราะว่านี่นะเพื่อนๆสัญลักษณ์ดวงจันทร์นะ เขาจะเปิดเฉพาะตอนกลางคืนนะเนี่ย เนี่ยตอนกลางคืนเห็นไหมเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเริ่มเริ่มมืดแล้วเนี่ยกลางคืนน่ะเขาก็จะเปิดเฉพาะตอนคืน ก็จะทำให้สามารถเราเข้าไปในห้องได้ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย แผนที่ก็จะปรากฏขึ้นมาเนี่ย แผนที่ underground ตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมา อันนี้ก็คือเข้าไปในวิหารนะ ที่ต้องใช้คันโยก อ่ะ นี่แล้วเราก็มาตรงนี้นะเพื่อนนะ อันนี้โดดตกลงไปเนี่ย ตุยนั่นเพื่อน ที่รู้เพราะว่า ตุยมาหลายรอบแล้วจ้ะ <laughs> บางทีโดดสี่ห้ารอบไปนะ เนี่ยมันชอบเดือดเบิ้ลนะเพื่อน จอยมันเบิ้ลนะ นี่ไงเพื่อน ตุยไปเลย ตุยให้ดูเป็นตัวอย่าง มาเริ่มต้นกันใหม่ครับเพื่อนๆนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็น ตัวอย่างว่าตุยเป็นยังไง ตุยซะเลย อ่าแล้วก็จะไปมุ่งหน้าไปที่เกาะนั้นใหม่เหมือนเดิม นี่เราใช้จอยนั้นเพื่อนนะ มันเลย มันเบิ้ลยังไงไม่รู้ว่ามันโดดแล้วมันเบิ้ลอ่ะ นะโทษจอย <laughs> อาจจะจริงโทษฝีมือตัวเองโดดไม่ดี เสียเวลานะเพื่อน เพื่อนเก่งๆคงโดดรอบเดียวผ่านอยู่แล้ว อ่าเนี่ย เนี่ยเราก็ขับเรือมาให้ดูเลยเนี่ยขับเจ็ตสกีมาให้ดูเลย อ่า ก็คือนี่เลยเนี่ย เข้ามาทางนี้เลยนะ วนขวาเลี้ยวเข้ามาเลยนะ นี่ตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่ อ่า โดดเป็นใหม่นะ ตกหลายรอบแล้วเพื่อน อย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เกือบเพื่อนๆ โอ้โห ตกใจหมด นี่นะ นี่เพื่อน เราก็จะได้เจอกับ quest ใหม่เอี่ยมเลย นี่ ก็คือ ต้องเป็นเจ้าของคันเบ็ด โคดฟินตัวนี้ นี่ไง อันนี้เรา อันนี้เราเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ก็คือเพื่อนๆต้องผ่าน ด่านตรงที่ไปหา คันเบ็ดนี้ใต้น้ำนะ อ่ะ นี่เราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งอย่างนะ ที่เหลือก็อะไร จับปลา Secret Fish นะ ที่นี่เกาะนี่แหละ Ancient Jungle นี่แหละ หนึ่งตัว แล้วก็ อีกหนึ่งตัวที่ Sacred Temple น่าจะเป็นที่บ่อนี่แหละ แล้วก็ไปสร้าง Transcend Stone นะ สามอัน จะสร้างได้ก็คือต้องปลา ต้องมีปลา Secret Fish อีกสามตัว แล้วก็หินสาม อีก Stone อีกสามอัน ที่ไปทำข้างบนที่ที่ พาเพื่อนๆไปดูเมื่อกี้นะ ก็ประมาณนี้เพื่อนนี่ แล้วเขาก็จะมีอันนี้ให้ Element Rod ตรงนี้ให้ นี่ มีหลายคนเขาตกกันอยู่นะ อ่า เราก็ร่วมแจมกันแหละ นี่ อ่านี่ประมาณนี้เพื่อน มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรมา ใหม่ๆมั่งในวันนี้นะเพื่อนนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนั้นเดี๋ยวเราจะตกปลาไปเรื่อยนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด แชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง SePlayGamer นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย